กุ้งพลอยได้อุ้มวีจิอีกครั้งหนึ่งค่ะ ชื่นใจได้ใช้เวลากับบุตรสาว แฟนๆแห่ส่งกำลังใจชมความน่ารักของคู่แม่บุตรยินดีได้เจอกัน นับเป็นอีกช่วงเวลาที่คุณแม่อย่างกุ้งพลอยเอง นับวันมารอแล้วค่ะ การพบเจอบุตรสาวอย่างน้องวีจินานๆที่มีโอกาสได้พบมีโมเมนต์ออกมาให้แฟนๆได้เห็น หลังจากที่วิดีโอคอลคุยกันตลอด ล่าสุดคุณแม่กุ้งพลอยก็ได้มีโมเมนต์แบบว่าพบบุตรสาวอีกครั้ง คราวนี้แฟนๆพากันกดไลค์ล่าสุดกุ้งพลอยโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพตัวเองกับบุตรสาว อย่างน้องวีจิเป็นโมเมนต์ที่น่ารักภาพที่เต็มไปด้วยความสุข เป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ